อ้าย ไข่เห็ดละโงกใหญ่ครับ กับน้อยสองดอก สวัสดีครับ ออนซอนเดย์มาแล้วครับ หลังจากซื้อเลขยามมื้อเช้าแล้วนะครับ ซื้อเลขเสร็จแล้วก็เข้าป่าหาเห็ดครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับ ครับ สิหมานหรือบ่หมานก็ให้พี่น้องติดตามนะครับ แต่ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนั้น อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยครับพี่น้อง ไปลุยนำกันครับ เอาครับ เห็ดเผิ้งดำครับ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิตัดเลยนะครับ เห็ดเผิ้งดำ ตัดขาเลยนะครับ ชึด นี่นะครับ ดอกงามๆครับ เห็ดไข่จุ่มหนึ่งครับ จุ่มน้อยๆเลย ตัดเลยนะครับ ชึด นี่นะครับ เอาครับ ดอกหนึ่งงามๆเลยครับ ขาใหญ่ๆอวบๆ ขออนุญาตตัดเลยนะครับ ชึด งามๆเลยครับ เอาอยู่ในโพนนี่ครับ จุ่มหนึ่งครับ ตัดเลยเด้อ ซึด เอาครับ ดอกหนึ่งครับ ใหญ่ๆเลยครับ ชึด นี่นะครับ ขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ ใหญ่ๆนะครับ บานๆ เห็ดเผิ้งดำอีกครับ ดอกหนึ่ง ใหญ่ๆงามๆเลย ตัดเลยนะครับ ชึด ใหญ่ๆครับ สมบูรณ์ เอาครับ อีกดอกหนึ่งครับ เริ่มจะบานแล้ว แต่ว่าก็ยังสมบูรณ์อยู่ ขออนุญาตตัดเลยนะครับ ชึด เอาครับ นะครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ทางนี้ครับ เห็นบ่ครับ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นั่นอีกดอกหนึ่งนะครับ สามดอก เก็บดอกนี้ก่อนครับ ขออนุญาตตัดเลยนะครับ ชึด ได้มาแล้ว ดอกต่อไปครับ นี่นะครับ ตัดเลยนะครับ ชึด ได้มาอีกแล้ว ดอกต่อไปดอกบาน มาแล้วครับ โอ้ ขาขาวๆ เลยครับ ขออนุญาตตัดเลยนะครับ ชึด โอ้ เบิ่งขาติล่ะครับ งามครับ ครับ อยู่ตรงนี้อีกครับ สองดอกครับ เก็บดอกนี้ก่อนนะครับ ตัดเลยนะ ชึด หนึ่งดอกครับ ชึด ดอกที่สอง อยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ดอกงามๆ ขากะงามๆ ครับ ขออนุญาตตัดเลยนะครับ ชวด ครับ ขาขาวจูนพูนครับ ดอกงามครับ เอาครับ เจอเห็ดเผิ้งครับ เอาอยู่ตรงนี้สามครับ เอาอยู่ตรงนั้นอีกดอกหนึ่ง อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้อีก ใช่ล่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ เห็นบ่ครับ ตัดเลยเด้อ ชึด นี่ครับ ไปเก็บต้นนั้น โอ้ สะดุด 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 เก็บต้นนี้ก่อน โอ้ อยู่ตรงนี้อีกสองครับ เห็นบ่ครับ เก็บต้นนี้ก่อน ตัดเลยเด้อ จัด ครับ ดอกงามๆ ครับ ตัวนี้อีกสองครับ ตัดเลยนะครับ ชึด โอ้ สองดอกคู่กันเลยครับ เบิ่งติล่ะ งามๆ ครับ เก็บตัวนี้ต่อครับ สามดอกครับ ตัดเลยนะครับ จึ๊ด สามดอก เอ้า เห็นบ่ครับ อ้าว เห็นแล้วครับ จุ่มๆ กันเลย สามดอกนี้ อีกดอกหนึ่ง ดอกสุดท้ายอยู่นี่ ตัดเลยนะครับ จึ๊ด เห็ดผึ้งนะครับ งามๆ เลย เอาครับ อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ จุ่มเลยครับ ตัดเลยนะครับ จึ๊ด เอาไว้เบิ่ง จุ่มจุกุ เป็นตาฮักครับ เอาครับ อยู่ทางนี้อีกครับ อยู่เทิงโพนเลย จุ่มหนึ่ง จุ่มใหญ่ ขออนุญาตตัดขาเลยนะครับ เดี๋ยวมันสิกิ่งตกเด้อ ตัดนี่ <laughs> โอ้ย กิ่งตกไปไสล่ะ ได้แล้วครับ นี่ครับ จุ่มจุกุเลย งาม เอาครับ มาเบิ่งทางนี้ครับ เอานี่ดอกหนึ่ง อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนนะครับ ตัดเลยนะครับ ชึด โอ้ มียุงใหญ่พร้อม ดอกสมบูรณ์ครับ ดอกงามๆ เลยครับ เก็บดอกนี้ครับ ตัดเลยคือเก่านะครับ ชึด โอ้ ตก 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 นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ เอาอยู่ทางนี้อีกจุ่มหนึ่ง กำลังจุ่มๆ เลย กำลังโผล่ออกมาจากดินนะครับ ตัดเลยครับ ชึด นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ โอ้ย ดอกสีว่ะ น้ำตาลอย่างงามเลย ผิดอย่างเดียว มีดอกเดียว ตัดเลยนะครับ จวด งามๆ ครับ มาครับ เห็ดผึ้งครับ ดอกหนึ่ง พี่น้องเห็นไหมครับ ขาขาวๆ เอา นี่ครับ ขาอวบๆเลยครับ เอาครับ ละโงกดอกนึงครับอยู่นี่ เอ้า เห็ดเผิ้งอีก แอบอยู่นี่ โอ้ นี่เปิดให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ เก็บเห็ดเผิ้งก่อนเนาะ เผิ้งดำ ดอกงามๆครับ เอาเก็บเห็ดละโงกครับ ตัดเลยเด้อครับ จวด ดอกงามๆแดงๆเลยครับ แต่ว่ามีดอกเดียวครับ เอาครับ ดอกบานดอกหนึ่งครับ ขาขาวๆเลย ตัดเลยนะครับ จวด เอา ขายังแข็งสมบูรณ์อยู่ครับ ขาวจั๊วะเลย เอาครับ ละโงกอีกดอกหนึ่งครับอยู่นี่ ตัดเลยนะครับ จวด โอ้ยครับ พี่น้อง อากาศฮ้อนจัดแฮงครับ เบิ่งติล่ะครับ เหงื่อออกครับ แต่ว่าก็ไปต่อครับ ไปเรื่อยนะครับนะ ลุ้นๆนำกันครับ ป๊าด อยู่กลางทางเลยครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ ดอกบักงามเลยครับ ป๊าด ขาใหญ่ๆอวบๆ ตัดเลยนะครับ จึ๊ด เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ขามันขาวจั๊วะ ดอกเต็มสมบูรณ์ครับ หาครับ โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับ อยู่ใกล้ๆ ดอกหนึ่งครับ แล้วก็อยู่นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เก็บดอกนี้ก่อนนะ เอาจุ่มก่อน จุ่มก็งามครับ กำลังขึ้น จุ่มๆครับ งามๆครับ นะ เก็บดอกพุ้นครับ โอ้ ดอกบานใหญ่ครับ ขาเบิ่ง ขาเบิ่งนะ ขาใหญ่ขาขาวบ่ โอ้ ใช้ได้เลยครับ ตัดเลยครับเนี่ย จึ๊ด ขายังขาวยังอวบครับ หาครับ พ้อของดีครับ นั่นไข่หนึ่งครับ ละโงกครับ อีกทางนี้อีกไข่หนึ่งนะครับ ฮะ เก็บให้พี่น้องเบิ่งเลย ชึด ละโงกขาวครับ กำลังสิแตกออก ไป เก็บไข่นั่นต่อไป อีกไข่หนึ่งครับ ไข่ใหญ่ตัวนี้ ชึด อวบๆ เลย ใหญ่เติบครับนี่ ไข่เป็ด เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกบานนะครับ แต่ว่าขายังสมบูรณ์ขาวอยู่ แข็งดีเด้นี่ ตัดเลย ครับพี่น้อง ขาแข็งเกระเด้อครับ เอาเห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ งามๆ ตัดเลยครับ อยู่ในหญ้าอีกดอกหนึ่งครับ ปึ๊บ ปัก ตัดเลยนะครับ ชึด ขึ้นมาให้ดู ดอกสวยๆ ครับ งามๆ ครับ เอาอยู่ทางนี้จุ่มหนึ่งครับ ขาขาวๆ เลย ตัดเลยนะครับ ชวด นี่ ขาใหญ่ๆ ขาวๆ เอาอยู่ทางนี้อีกจุ่มหนึ่ง จึ๊ด เห็ดเผิ้งเขาครับ ดอกนี้ งามๆ ตัดเลย ตัดขาคือเก่าครับ ดอกงามๆ เลย เอาเห็ดเผิ้งดำครับ สองดอก ออกคู่กันครับ ตัดเลยคือเก่านะครับ ชึด ดอกงามๆ ครับ ขาแข็งๆ ไปเรื่อยๆ ครับ หากันต่อ เอาเห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งครับ ตัดคือเก่าแล้วครับ ชึด งามๆ ครับ เอาเห็ดผึ้งอีกครับ สองดอก หาเก็บดอกนี้ก่อน ตัดเลยนะครับ โอ้ ดอกอย่างงามอย่างแข็งเลย ดอกต่อไปครับ ตัดคือเก่าครับ ชึด งามๆ ครับ เอาอยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งเลย ตัดเลยนะครับ ดอกงามๆ ครับ หาเห็ดเผิ้งอีกสองดอกครับ ดอกงามๆ เลย ถ่ายให้คนที่บ่ได้มาอิจฉาเล่นก่อนครับ แฟนผมบ่ได้มา <laughs> หัวเราะก่อน ตัด โอ้ ตกปุกลุกปุกปิก นี่ครับ สองดอกงามๆ เลย เห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ ตัดเลย ปื๊ด โอ้ ดอกขางามๆ ครับ เอาอยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ เลย ตัดคือเก่าแล้วครับ เอาครับ อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ตัดคือเก่า อยู่ทางนี้ครับ ซ่อนอยู่ในใบไม้ กดออก กดใบไม้ออก ตัดคือเก่านะครับ ชึด เอาครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ บาน นี่นะครับ ตัดเลยคือเก่า ชึด แต่ว่าขาแข็งดีครับ สมบูรณ์อยู่ เอาครับ เห็ดเผิ้งครับ ขาขาวๆ เลยครับ ดอกจุ่มๆ ตัดคือเก่าครับ ชึด ทิ้งมีดแล้วก็จับเห็ดครับ งามๆ ครับ ดอกหนึ่งครับ เอาพี่น้อง อยู่นี่อีกครับ ดอกหนึ่ง เห็นบ่ครับ เอาออก นี่ไม่ออก ปาด ดอกอย่างใหญ่ ขาอย่างขาว จุปุเลยครับ เอา ตัดคือเก่าครับ ชึด เบิ่งครับ ดอกงามๆ ครับ อีกดอกหนึ่ง จุ่มๆ กำลังงาม ตัดเลยครับ ชึด เห็ดขี้เถ้าดอกหนึ่งครับ ตัดคือเก่าครับ เห็ดขี้เถ้าครับ ดอกหนึ่ง ตัดคือเก่าแล้วครับ ดอกจูมครับ เอาครับ เห็ดรังแหล่จุ่มหนึ่งครับ กำลังงามเลย จุบุ นะครับ เห็ดแดงครับ สองดอก อึ๊บ เก็บดอกนี้ก่อน โอ้ ขาแข็งดีนะครับ เอา เก็บดอกนี้บาด ชึบ ตัดคือเก่า ขาแข็งๆ งามๆ ครับ ละโงกครับ ละโงกขาวบานเบิ่งเคิงเลยทีนี้ เอา กวาดใบไม้ออก ตัดคือเก่า ชึบ ดอกงามๆ ครับ เอาอยู่นี่อีกครับ เห็ดไข่ครับ ขางามๆ แต่ว่าบานจักหน่อย ตัดคือเก่าครับ แข็งกระเดือคือเก่าครับ งามๆ ครับ อ้าย เบิ่งครับพี่น้อง ใกล้สิฮอดรถ แต่ว่ามาพ้อของดี อ้าย ไข่ละโงกใหญ่ครับ กับน้อยสองดอก เอาครับ ผลงานมื้อนี้ครับ พอได้แล้วแลงอยู่ครับ ได้เห็ดหลากหลายครับ ทั้งเห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดแดง เห็ดรังแหล่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ออกจากป่าเรียบร้อยแล้วครับ ได้เห็ดหลากหลายครับ ดังที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ในกะต่าครับ ทั้งเห็ดละโงกนะครับ เห็ดไข่ เห็ดเผิ้ง เห็ดกำลังเริ่มออกชุดใหม่นะครับ มื้อนี้ผมเข้าวันหวยออกพอดี 1 ตุลา 64 นะครับ ป่านี้กำลังเริ่มออกอีกชุดหนึ่งนะครับ ก่อนสิจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจนะครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ขออนุญาตนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ